จากงานมงคลเกือบจะกลายเป็นโศกนาฏกรรม หลังจากที่มีเหตุการณ์เพลิงไหม้ในงานแต่งงานทำให้บ่าวสาวรวมทั้งแขกเกือบ 500 ชีวิตต้องวิ่งหนีตายกันอลหม่าน เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นภายในโถงโบสถ์ที่ใช้สำหรับจัดงานแต่งงานในเวียดนามนะคะ ซึ่งมีแขกร่วมงานเกือบ 500 คน โดยไฟได้ปะทุขึ้นบริเวณเวที ที่เอาไว้สำหรับแสดงดนตรีหลังจากงานเลี้ยงเริ่มต้นเพียง 30 นาทีเท่านั้น และด้วยเวทีที่ทำจากไม้รวมทั้งของตกแต่งล้วนแล้วแต่เป็นวัสดุที่ติดไฟง่ายทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ทีนี้หลังจากเกิดเหตุแขกก็พากันวิ่งหนีตายออกจากโบสถ์กันค่ะ เพราะดีนะคะที่ประตูโบสถ์มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีทางเข้าออกหลายทางทำให้แขกวิ่งหนีออกมาได้อย่างสะดวก แต่ว่าเหตุการณ์นี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้เสียชีวิต แต่ว่ามีผู้บาดเจ็บ1ราย
อืม
ส่วนความรับผิดชอบทำยังไงโอ้โห เรื่องนี้ต้องบอกว่าตกไปที่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเลยนะคะ
ครับ
ต้องจ่ายค่าจัดงานแต่งงานแล้วเนี่ยยังต้องรับผิดชอบค่าซ่อมแซมโบสถ์มีมูลค่าราว 1,400,000 บาท
โอ้โห
ส่วนสาเหตุของไฟไหม้เจ้าหน้าที่ระบุบอกว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เวียดนามนะคะ
โอ้
ไหม้เป็นโอ้โหดำตอตะโกแบบนี้เลยค่ะ
โหแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องจ่ายด้วยเหรอถ้าไฟฟ้าลัดวงจร เครื่องเสียงในงานเหรอหรือว่ามันเป็นสถานที่อาจจะต้องไปตรวจสอบนะโอ้อ่วมทีเดียว
เป็นของสถานที่ไหม อาจจะต้องรอความชัดเจนนะคะ